กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนหรือว่าสิเป็น เอฟ ซี ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ลุงจันทร์ก็ได้มาทางบ้านน้องแพรวพราวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ่ยทางบ้านน้องใบนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกันมากับ ตาเวนกะค่อยคำดงแดงเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่ลุงจันทร์ก็มาคำน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็จิบไล่เข้าไปหาทักทายสบายดีทางน้องแพรวทางครอบครัวของเพิ่นเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาบ่เนาะเนาะ โดย ตอนนี้ก็ลุงจันทร์มาฮอดจอดถึงบ้านของน้องแพรวพราวได้เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ โดย น่าสิอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ราลูกกะ โดยสบายดีน้องแพรว สบายดีโดย สบายดีสาวน้อย
ยาด้วยลูก
โอ้สบายดีพ่อน้ำเด้อ
จ้าสวัสดี
โดยสบายดี ลูกก้ากันมื้อนี้เนาะ
โดยโลกา
ลูกกากาย่า
อ่าน้องเดมน้องเดมไปใส่น้องเดม
โอ้ไปเพื่อน
โอ้
เป็นน้องแดง
โดยโดยโดย ป้าน้องเพก็เก่งเนาะลูกก้าเนาะ มื้อนี้น้องได้จังมัดลูกละ ได้จังมัด นับนับ
บ่ฮู้แต่แม่มัด
อืมแม่มัดรวมกันเลยเนาะ
ลกปะลกปะ
โดย ดำได้เลยเนาะดำได้จังให้มื้อนี้ฮะ
บ่ได้ดำนะ
โอ้บ่ได้ดำเลย
เออ
อืม
มันบ่ได้กา
โอ้บ่ได้กล้า
มันลกยาก
เอาลกแต่มื้อวานนี่บ่นี่ฮะ
แม่น
อืมพ่อพี่น้องเลยแต่ก็หลายมัดแล้วเนาะ
เบิ่งดูสิภาพกา
อืม
ยาแล้วสีฟ้าแล้วบัด มันยาวก่อน
มันพอว่าซะสิพอว่าซะ
เดี๋ยวเอาบนใหม่
โอ้มีก้าอยู่
ก้านางแดง
สิหวานปุ๋ยใช่
โอ้โดย
ก้านางแดงเหลือ
คำเจ้าวานพุยใช่ครับมันก็สิยาวอยู่เนาะ
แม่น
โดยอันนี้มันก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยไว้พี่น้องเอ้ย อืมก้าเข้ากลางบ่นี่ฮะ
เขากลาง
น่าสิเป็นข้าวกลางโอ้ข้าวเจ้าซื้อ
เขาชื่อเอา
โอ้แนวข้าวปลูกเอาติ
เออ
โดยพ่อแม่พี่น้องเลย ว้าลูก อาบน้ำก้าได้นี่นะ โอ้ทาง น้องเพิ่นก็อาบเสน้ำก้าเลยพ่อแม่พี่น้องเลย เออ อ่าแต่ ดินแบบสนุกสนานเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย น้องแพรกินข้าวกับหยังลูกมื้อนี้ อืม
ยินหรอกบ่ได้กินนา
ปลาดุก
อืมปลาดุกอีกแล้ว
ลูกถามหัน
บ่ละ กินข้าว
ปลาดุกปลา
อืม ทางน้องเพิ่นก็น่าสงสารคือกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอบบ่ได้เนาะอยากจะตอบมันแหละเนาะ แต่ก็บ่ ตอบบ่ได้พ่อแม่พี่น้องไงเนาะกลัวจะทำ อ่าอธิบายเนาะ โดยก็ยากคือกัน เพิ่นก็เก่งเนาะโลกาเนาะ ลกกันเบิดมือเท่าค่ำบ่ตะเกากะ
อ๋อมันเมื่อยแล้วก็เพิ่นขึ้น
โอ้พักเมื่อยแล้วพากันขึ้นเนาะ แต่ก็ลกซ้ำกับพ่อกับแม่เนาะ
ได้
อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพลเพิ่น ก็ลกซ้ำกันกับพ่อกับแม่
ลงตอนเช้าก็ลงน้ำ
อืมแต่เช้าก็ลงคือกัน
ลง
อืม
ฝนตกได้แห้งได้ดิ
แห้งว่าผลน่ะ
แห้งได้ดิ
โอ้
จ้า
ทางบ้านเฮาบ่ค่อยแห้งปานใด
เด็กชิบายแล้ว
ก็บ่ได้มีน้ำเลยทางบ้านเฮาน่ะเนาะ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าแห้งเห็นน้ำ
น้ำพรมดินนะ
อยู่ในนี่เนาะ
แบบน้ำพรมดิน
เห็นน้ำน้ำไหหน้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย มาน้องแพรวก็เป็นถือว่าเป็นคนเก่งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสู้ทนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะน้องแพรวเนาะ ดำนาแต่ละปีเพิ่นก็เฮ็ดบ่แต่ละปีเฮ็ดแบบนี้บ่
เพิ่นน่ะก็พึกเฮ็ดปีนี้
โอ้หากะใหญ่ปีนี้เนาะ
แม่น
สงสัย เพราะว่าหากะเริ่มเป็นสาวปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาน้อย
ปกติเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ แต่ปีก่อนนะ โอ้เจ้าก็เฮ็ดนาคู่ปีเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ย
อืมเฮ็ดคู่ปีแต่ก็เฮ็ดบ่หลายเนาะ
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดก็ประมาณก้าตาหนึ่งสิเนาะ
แม่น
อืม หากว่ามันงามก็สิได้อยู่ประมาณสี่ห้าสิบศอกได้บ่
เฮ็ดลายอยู่แต่มันบ่มีนา
บ่ได้หรอกโอ้ย
บ่ได้บ่
โอ้ย
เอ้า เฮ็ดว่าก้าตาหนึ่งเนาะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ได้ดอก
เออบ่ได้ดอกนานบ่บ่ฮอด
เช้าน่าสิได้เนาะ
เช้าเช้าปลายก่อน
โอ้ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องแพรวเพิ่นก็ได้
ไปก็บ่ฮอด
นาเพิ่นก็ประมาณ
เช้าปลายก็บ่ฮอด
สามกว่าศอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เช้าเนี่ย
อืม
ยางปีมันมาก็ได้ฮอดเช้า
โดยโดยโดย
มันงาม
เอ่ออันนี้ก็เจ้าสิลำเบิดบ่นานี่ก็
น้ำมืด
อืมดำเบิดเลย ดำเบิดก็สิได้หลายอยู่ เบิ่ง เฉพาะหน้านี่เจ้าก็ได้หลายเติบเลยนะเนาะ
เออปีที่เก่า
ได้ให้เติบได้ ได้เอาปุ๋ยมาจะว่า
ยัง
ยังบ่ได้อยู่ปุ๋ยนะ
ยังบ่ได้
อืม
อุกลูกปุ้ยแล้วก็อุก
เออเจ้าบ่ใส่ปุ๋ยแล้วมันมันบ่อยากงามปานใดเนาะ
ก็บ่ได้กินแล้ว
แม่น
แม่นก็เลยมันก็เลยก้านี่เจ้าก็สิบ่ได้ใส่ปุ๋ยนี่เบิ่ง
บ่
โอ้ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
อืมไปพี่น้องเอ้ย มันก็งามบ่ซ้ำหมู่เนาะ ก็งามอยู่ก็ว่าแต่บ่ซ้ำหมู่ที่ใส่ปุ๋ยเนาะ
แม่น
มันก็จะงามให้หน้าเคยใส่ปุ๋ยเนาะ
แม่น น่าเคยใส่ปุ๋ย
อืม
อืมน้องแพรวนี่เนาะ เงินให้ไปซื้อขนมก็นะ
จำถึง สามศูนย์เลขอันนั้นเลย
ป่า เนาะ
เลขป่าเออเลข
ป่าเก่งเนาะ
เลขอันนั้นแล้ว เลขรัฐบาลไทยแล้ว
เออ
จันเว้าเฮาขึ้นเฮาพันบ่ดี
เออ
พันท้องตัวเองนี่หั่นเขาปาด
เออหมูเนี่ย
หมดเขาปาด
คือเนี่ย หมูเก่า
ข้างตัวเองเจ็บ
โง่เนาะ
อืม
เฮ็ดได้ได้จังดีวะ
เออ
พวกหัวงมบนท้องตัวเองบ่มีหยัง
โดยโดยโดย
ลบว่าฮะ
อ่าน้องแพรวดุงให้ให้นมซื้อนมลูกละ เงินให้น้องแพรวก่อนอ่าอ่าโอเคไปซื้อนมเด้อเปียกวะยักษ์น่ะ เปียกวะ อืม ก็บ่มีหยังได้เนาะเฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องแพรวเป็นที่เรียบร้อยทางครอบครัวเพิ่นเนาะก็บ่มีหยังไดก็สิได้ล่ำลาน้องได้ล่ะ เพราะว่าโดยสบายดี โดยสบายดีเด้อข้างแม่เด้อโดย ทั้งพ่อนำเนาะ
อ่าสวัสดี
สบายดีโดยกลับแล้วเพราะว่าค่ำแล้ว โดยอาโลก้าสู้ๆเนาะให้ได้หลายๆเนาะ ดำหน้าให้ได้ไวๆก็จะได้พักผ่อน <laughs> โดย ตอนนี้กาลุงจันทร์ก็ได้ ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าที่เป็นรอบๆข้างบ้านข้างเฮือนข้างซ่านของน้องแพรวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ตอนนี้ลุงจันทร์ก็ได้ถ่ายทำ ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ว่าเฮือนซ่านของเพิ่นเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็จะเป็นโต๊ะม้าหินของน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้นั่งรับประทานอาหารกันยามเที่ยงหรือว่ายามเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางในครัวเพิ่นก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบคือ หมู่พวกเพิ่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อันนี้ก็ลุงจันทร์ไล่ถ่ายตู้กับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันเนาะก็ถือว่าเป็น ทางเฮือนครัวของน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ นี่ก็เฮือนซานของเพิ่นก็สิเป็นห้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ต่อเติมให้เนาะทาง เฮือนของเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไปเบิ่งสวนผักของน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามีผักอย่างแน่เพิ่นปลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ลุงจันทร์ก็เลยมาถ่ายทำอัปเดตสวนผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวนผักของน้องแพรวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ผักบุ้งพ่อแม่พี่น้องกำลังเขียวงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยถือว่างามพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือโอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็น ที่ดีเลยเนาะ สวนผักเพิ่นพ่อแม่พี่น้องผักบุ้งเนาะ อ่ากระถางน้ำนี่ก็เพิ่นซื้อมาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องแพรว ให้น้องแพรวใช่เนาะเพราะว่าจะได้ตรงน้ำฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ ก็คลิปลุงจันทร์ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเลยก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องกล่าวคำว่าสบายดี